Emerging Infectious Diseases นะคะ หรือว่า อี ไอ ดี คือโรคอุบัติใหม่ค่ะ ที่เกิดขึ้นจากเชื้อโรคชนิดใหม่ ที่มีรายงานผู้ป่วยเพิ่มขึ้นในช่วง ยี่สิบ ปี หรือหมายถึงโรคติดเชื้อที่มีแนวโน้มจะพบมากขึ้นในอนาคตอันใกล้ แบ่งออกเป็น สาม ประเภทนะคะ คือโรคติดเชื้อที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน อย่างเช่นโรคเอดส์ โรคซาร์ส โรคที่เคยเกิดแล้วหายไปแต่กลับมาเกิดซ้ำอีก อย่างเช่นไข้หวัดใหญ่ ไข้กาฬหลังแอ่นค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือโรคติดเชื้อที่เคยเกิดในภูมิภาคหนึ่ง แล้วกลับไปปรากฏในภูมิภาคที่ไม่เคยเกิดโรคนี้มาก่อนค่ะ อย่างเช่นไข้เลือดออกที่มักจะเกิดในเขตร้อนชื้น แต่ว่ากลับไปปรากฏในเขตหนาวอย่างอเมริกา มีปัจจัยหลายอย่างนะคะ ที่ทำให้เกิดโรคอุบัติใหม่ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศ สิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป พฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ รวมถึงเชื้อโรคเองค่ะ ที่มีการปรับเปลี่ยนพันธุกรรม จนเกิดเป็นสายพันธุ์ใหม่ขึ้นค่ะ มาร่วมก้าวทันไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ไปกับ STEM วันละคำนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ